Everybody wants to be loved and be heard. That's all that really matters. Everybody wants to be loved and be heard. That's all that really matters. Understand what I'm saying. You know it's really plain to see. Just open up your mind and turn up the blinds that hide the sky. Everybody wants to be loved and be heard. That's all that really matters. Everybody wants to be loved and be heard. That's all that really matters. I'm no saint, I admit. In fact, I've made my share of grave mistakes, but I'm so sick and tired of fighting about the same damn things. What you say, what you say? What you say, what you say? Everybody wants to be loved and be heard.
การ์ตูนด้วยนะฮะถ้าพูดแบบนี้แล้วก็คงจะพออินกันนะครับว่าทำไมถึงมาที่นี่ เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นนะครับ ในส่วนที่เป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นเล็กๆน้อยๆ สามารถที่จะต่อรองได้ คล้ายๆกับคลองถมคล้ายๆกับแถวแถวบ้านหม้ออะไรแบบนั้น แต่ว่าสินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้า ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเป็นของที่ผลิตในนี้ไม่มีของปลอมนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่เป็นสินค้าของจีนที่เข้ามามีแนะนำให้เห็นแนะนำนะครับให้ลองมาดูที่ร้านใหญ่ก่อน อย่างตรงป้ายข้างหลังนี่นะฮะก็มีป้ายว่า duty free ก็แปลว่าปลอดภาษีเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมต้องพกพวกตัวพาสปอร์ตมาหน่อย เวลาที่เราซื้อราคาก็จะเป็นราคาที่ปลอดภาษี อย่างที่เห็นด้านข้างหลังเนี่ยนะครับ Log ป้ายสีแดงๆเนี่ยเขาเป็นร้านที่มีจำหน่ายเฉพาะเกม แล้วก็นาฬิกาโดยเฉพาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนะครับเนี่ยดูเห็น มีทั้งหมด 5-6 ชั้นกับลาออฟก็ลองเข้าไปเลือกดูกันได้ ราคาเท่าไหร่เป็นแบบไหนอย่างไร ถ้าแพงกว่าเมืองไทยก็คงไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ว่าความหลากหลายมีเยอะกว่าแน่นอน อันนี้ก็คือในส่วนของลาออฟที่เกี่ยวข้องกับเกม แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือลาออฟใหญ่ๆที่ผมเคยซื้ออยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะมีฝั่งนู้นนะฮะ อันนั้นเป็นตึกประมาณ 6 ชั้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ก็จะมีไล่ขึ้นไปในแต่ละชั้น แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเวลาเราจะซื้อสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยควรจะต้องดูกันด้วยว่าระบบเป็นแบบไหนเป็น PAL หรือว่า NTSC หรือไฟ 110 ไฟ 220 นะครับ เพราะว่านี่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะได้ถูกๆไปแหละ แต่ว่าถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหาก็คงจะไม่ work ลองไปดูกันนะฮะถ้ามีโอกาสที่จะมาที่ Akihabara ไม่ไกลเลยครับ พวกร้านที่ขาย character เกมก็มีเยอะแยะนะครับ อย่างร้านนี้เนี่ยนะครับที่เราได้เห็นกัน คุณผู้ชมลองดูนะครับ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 7 ชั้น 8 เนี่ยมีทั้งหมดถึง 8 ชั้น แล้วก็เล่นในเรื่องของ character เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเกมนั้นๆนะครับ คนที่นี่นะครับทำอะไรค่อนข้างที่จะที่สุดไปด้านใดก็ด้านหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นนี่คนเดินเข้าเดินออกมากมาย แล้วก็มีประเภทที่แต่งตัวเหมือนตัวคอสเพลย์การ์ตูนเนี่ยเดินเข้าออกเยอะเลยทีเดียวนะถัดมาหน่อยนี่ครับ คุณผู้ชมลองดูอย่างดิวตี้ฟรีเนี่ยนะครับ ก็มีเห็นแบบนี้ที่นี่จะมีเยอะ คือบางครั้งบางทีเนี่ยถ้าเราไปเมืองไทยเนี่ย บางทีเราดูร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าตามคลองผมเนี่ยเราอาจจะเห็นด้านล่างดูแล้วไม่น่าสนใจ แต่ต้องบอกถ้าหากคุณผู้ชมมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องลองขึ้นไปทีละชั้น2ชั้น3ชั้นเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่เห็นทั้งหมดแล้วจะเป็นแนวดิ่งก็เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็บางทีก็จะมีลงไปข้างล่างด้วยนะครับ อย่างเนี้ยดิวตี้ฟรีแล้วก็ร้านนี้ก็เป็นไดโซชั้น1เขาก็มีขายพวกผลิตภัณฑ์100 เยนด้วย ชั้น2นี่นะฮะเราดูไปง่ายๆ use ก็คือคอมพิวเตอร์ที่ใช้แล้ว แบบนี้นะครับ ถ้าหากเราไม่สังเกตดีๆเนี่ยเราก็จะไม่รู้ แล้วก็เราจะไม่เห็นว่าสินค้าอยู่ตรงไหนกันบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้ของดีของถูกก็ต้องเดินสืบเสาะแล้วก็เสาะหากันหน่อย ส่วนบริเวณหัวมุมตรงนี้ พวกโทรศัพท์มือถือก็คงยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นของทางญี่ปุ่นเขาเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของพวกสินค้าไอทีคอมพิวเตอร์ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ เครื่องไม้เครื่องมือในการต่อพ่วงทั้งหลายเรามาทางนู้นนะฮะมีเยอะเลยทีเดียว อันนี้ Rocket One และเดี๋ยวเดินไปทั้งซอย ทั้งซอยเนี่ยจะมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์วางอยู่ตามท้องถนนเต็มไปหมดครับ เมื่อกี้ไปดูกันมานะครับเกมเนี่ย นี่เขาโฆษณา Mac นะฮะ ตัวใหม่นี่เห็นสั้นกว่าเดิมเล็กกว่าเดิม เรียกได้ว่าหลายคนโดยเฉพาะคนไทยนะครับเพิ่งซื้อรุ่นเก่าไปก็มีเหมือนกันถูกลดราคาของรุ่นเก่าไปแป๊บๆเดียวเขาปิดข่าวเงียบก็อย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีเยอะนะครับนี่ก็มีรูปแบบหน้าตาสีสันให้ได้แนะนำกัน หลายๆร้านนะครับก็มีแนะนำเรื่องของ Mac โดยเฉพาะตอนนี้กำลังโปรโมทอยู่นะครับ เอาเราเดินผ่านพื้นที่ของโดโคโมะกันไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
の街の中で探し回って歩き回るよりも、この5つにポケットがさに聞いているところが何枚も何枚もお得でございますので、
ยินดีต้อนรับ ขอต้อนรับอะไรประมาณนี้นี่นาฬิกาฝากซื้อกันมาเยอะเข้าใจว่า คงจะถูกเดี๋ยวดูกันนะครับอันนี้มือถือของโดโคโมะคุณผู้ชมลองดูบ้านเราเนี่ยเวลาเราขายมือถือ สักร้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีแค่เพียงอย่างมากก็10รุ่นนะมั้งแต่ที่นี่มีเป็นร้อยร้อยรุ่นนะบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใช้รุ่นไหนก็มีถูกสุดนี่คือ0 เยนก็มีนะครับแต่ว่าก็มีการบังคับใช้เหมือนกับที่บ้านเราอยู่เหมือนกันผมไปดูนาฬิกาก่อนดีกว่าครับ